อาจารย์ดูรูปนี้สิ ดูมันเปลี่ยนไปนะ
ผมว่าดูมันมีอะไรดีมากกว่าเดิมเยอะนะครับ
สีที่ใช้ดูแปลกตาไปนะ
แปลกแต่ก็สวยดีนะครับ
ดาริน ทำไมเธอถึงเลือกใช้สีนี้ล่ะ
ลินไม่รู้จะแก้ยังไงอ่ะ
ทำไมอ่ะ โดนอาจารย์ว่ามาเหรอ
ก็ ไม่เชิงนะ อาจารย์เขาบอกว่าให้กลับไปทำมาใหม่อ่ะ
อืม ไม่วางไว้ตรงเนี้ยจะได้วาดได้ง่ายขึ้น อืม
อะไรต้นไม้ก็ต้องสีเขียวดิ
ก็จะวาดตรงนี้ไม่ใช่เหรอ เอาน่ายังมีพี่ช่วยอยู่ไง
อืม
กินมาม่าก่อนไหม
ไม่เอาอะ
เชื่อพี่วางก่อน
กินไปเลยกินไปคนเดียวเลยนะ
อ่ะจะเอาไม่เอา
ตรงบริเวณดวงตาจะใช้สีเหมือนจริง ของจริง จะลงสีเลียนแบบของจริง ตรง ตรงบริเวณตาจะวาดเป็นแบบเหมือนจริงใช้รายละเอียดอารมณ์ที่แตกต่างกัน สีแดงตรงมุมซ้ายให้ความรู้สึกเกรี้ยวกราดแล้วก็อันตราย
ไงลิน นัดจารย์ไว้กี่โมงอะ
ก็อีกครึ่งชั่วโมงอ่ะ
อ๋อเอองั้นเราก็ต่อจากแก
อืม
ของแกเป็นไงบ้างวะ ของเราแก้เยอะนี่กะว่าจะเปลี่ยนหัวข้ออะ
โอ้เปลี่ยนหัวข้อเลยเหรอ
เออทำไปทำมามันไม่ work ว่ะ ของแกเป็นไงผ่านฉลุย
ก็ ไม่นะ แก้เยอะเหมือนกันนะ
อืม ขอดูได้ปะ
คือ เรายังทำไม่เสร็จอ่ะเราทำเสร็จแล้วให้ดูทีเดียวนะ
เออเออ แกเก่งอยู่แล้วนี่ เสร็จแล้วเหรอ
เออ
เป็นไง
หนทางอีกยาวไกลเลยว่ะ
ทำไมอาจารย์ว่าไง
กูว่าไม่ดีแหละแล้วก็เทคนิคไม่ค่อยดีด้วยอืม
มึงไม่ได้วาดรูปเหมือนนี่กลัวอะไรวะ
นี่ขนาดไม่เหมือนนะเนี่ยถ้าเหมือนสงสัยต้องให้ลินช่วยนะเนี่ย
ไอ้เชี่ยไทยออกมาไม่บอกวะ
อ้าวมึงตอบกูเหรอเนี่ย
เออมึงไม่อ่านไลน์ป่ะ
เฮ้ยโทษโทษ
นี่ กูทำมาสองอันว่ะช่วยกูเลือกหน่อย
ขยันนะมึงอะ
เออน่ะรีบเลือกดิจานรออยู่
กูว่าเขียว
มึงอะ
กูว่าไหนก็เหมือนกันอะมึงเลือกสักอันเถอะปะ
โอ้ช่วยอะไรไม่ได้เลยลินสีอะไร เอาเร็ว
สวัสดีค่ะอาจารย์
อ่ะว่าไง
อาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับ
คือที่อาจารย์คอมเมนต์คราวที่แล้วอะค่ะหนูก็เอาไปปรับแก้มาแล้วก็ลองลงสีมาให้ดูอะค่ะ คือตรงตาค่ะหนูอยากใช้สีให้เป็นสีเหมือนจริงไปเลยอะค่ะแต่ก็ยังอยากจะเพิ่มรายละเอียดเข้าไปให้คนดูรู้สึกถึงอารมณ์ที่แตกต่างกันนะคะเช่นที่หนูใส่สีแดงเข้าไปตรง มุมซ้ายอะค่ะเพราะหนูอยากให้รู้สึกว่าแบบคนดูรู้สึกว่ามันมีอารมณ์เกรี้ยวกราดแล้วก็รู้สึกถึงความอันตราย
เหมือนเดิมเลยเนาะ ตกลงทั้งเทอมที่ทำมานี่ก็ใช้กับ thesis ไม่ได้เลย เอาแต่ทำอะไรแบบเดิมๆแบบนี้ คุณกลับไปทำใหม่เถอะ
คือ งั้นอาจารย์ช่วยแนะนำหน่อยได้ไหมคะว่า หนูควรจะแก้ตรงไหนอะค่ะ
นี่มันงานคุณหรืองานผม
คือ
ถ้าคุณจะเอาแต่ถามผมแบบนี้ คุณจะวาดภาพไปเพื่ออะไร
โค้กค่ะ หนู
คะ
10 บาทจ้ะ 10 บาท
อย่างร้อนเลยข้างนอกเนี่ย ลินกินข้าวมายังอ่ะ อ้าว ต้มมาม่ากินแล้วนี่ ลินเป็นไรอ่ะ ลิน ลิน ลุกขึ้นมาคุยกันก่อนไหม
พี่วี พี่วีว่าลินวาดรูปไปทำไมอ๋อ
ลินว่า พี่วาดรูปไปทำไมอ่ะ
เพราะลินถามอ่ะ
แต่ถ้าลินถาม แล้วพี่ไม่อยากวาดอ่ะ
พี่ก็ไม่วาด
อืม
พี่วีวาดรูปห่วยเนาะ
ใครจะไปเก่งเท่าลินอ่ะ
เก่งเหรอ ลิน ลินว่าลินไม่เห็นจะเก่งอย่างที่ใครเขาพูดกันเลยอะ
ลินชอบวาดรูปเหรอ
เหมือนจริงมากๆเลย
ลินสอนเราวาดรูปมั่งดีนะลินนะสอนเราวาดรูปหน่อยดี
ชนะเลิศได้แก่ เด็กหญิงดารินตั้งวัฒนา ขอแสดง
ดูนี่ลินได้คะแนนเต็มอีกแล้วอะ
แปลกนะวาดสวยขนาดนี้อ่ะ
เฮ้ยเพื่อนๆมาดูงานลินดิเจ๋งมากเลยอะ
โตขึ้นต้องเก่งมากแน่ๆเลยอ่ะ
นางสาวดารินตั้งวัฒนา
เฮ้ยลินวาดรูปสวยมากรูปสวยมากเลยอ่ะ
วาดรูปสวยจังเลยอะลินชอบวาดรูปเหรอ
เฮ้ยลินขอดูงานหน่อยดิ
แต่เราว่าสีมันแปลกๆปะ
ดู
เออแล้วทำไมถึงใช้สีนี้
ก็
ไม่ได้ว่าไม่สวยแต่ว่ามันก็อาจจะสวยนะแต่
ลองเปลี่ยนไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
แกลองทำใหม่ดีกว่านะ
แกเห็นอันนี้เป็นสีอะไรอ่ะ
ลิน
อันนี้สี
แกเห็นเป็นสีอะไรอ่ะ
แกรู้ไหมว่าอันนี้สีอะไรเนี่ยท้องฟ้าแกเห็นเป็นสีอะไรอ่ะ
ลองเห็นแบบแกบ้างจ้ะ
อยากลองเห็นแบบแก
เห็นแต่ขาวกับดำปะ
ก็ปกติแกระบายสียังไง
ช่วยทำหมอทำเองเหรอ
ใครทำให้
อันนั้นสีเขียว
ไปจ้าง
บอกว่าสีเขียวไงลิน
จริงเหรอ
อันนี้มันสีน้ำตาล
แกรู้ว่าอันนี้สีฟ้า
สีเขียวสักหน่อย
เอ้า
ทำไมอันนั้นรู้
ทำไมอันนั้นรู้
แล้วอันนี้แกไม่รู้อ่ะ
ไม่มีใครเขาทำกันหรอกแบบเนี้ยมันผิดจากคนอื่นแต่มันดูไม่ใช่ตัวแกปะวะตาบอดสีจริงเหรอสีจริงเหรอเรียก
แกมั่วปะเนี่ยแกโกหกแกโกหกปะเนี่ยลินแกโกหกปะเนี่ย
ลิน ว่าแล้วว่าต้องอยู่นี่ ห้องนี่เปลี่ยนไปมากอ่ะโต๊ะนี่แบบใหม่เอี่ยม เป็นไงบ้างไม่เจอตั้งนาน
ก็ดีนะ
เออนี่แกเรียนจิตรกรรมใช่ป่ะ แล้วงานแกโชว์เมื่อไหร่อ่ะ
ก็จริงๆปลายเทอมนะแต่ว่าวันที่เท่าไหร่เรายังไม่รู้อ่ะ
นี่ถ้ารู้วันแล้วบอกด้วยนะ จำได้ว่าเมื่อก่อนแกวาดรูปสวยมาก งานตอนนี้ต้องเจ๋งมากแน่ๆเลยอ่ะ
ก็ไม่ขนาดนั้นนะ
ทำตัวเหมือนเดิม นี่ฉันยังเก็บรูปที่แกเคยวาดไว้ให้อยู่เลย
ขอบคุณนะ
เออนี่ปะลงไปกินข้าวกันเพื่อนมันรออยู่ข้างล่าง ปะ
โอเค
เอาเร็วลุกเร็วๆเดี๋ยวพวกมันรอนาน
นี่มากันนานยังอ่ะ
ก็สักพักแล้วอ่ะแต่ฉันแบบว่าแก
<laughs>
อาจารย์ดูรูปนี้สิ ดูมันเปลี่ยนไปนะ
ผมว่าดูมันมีอะไรดีมากกว่าเดิมเยอะนะครับ
สีที่ใช้ดูแปลกตาไหมนะ
แปลกแต่ก็สวยดีนะครับ
ดาริน ทำไมเธอถึงเลือกใช้สีนี้ล่ะ
ก็จริงๆเหตุผลที่หนูใช้สีแบบนี้ค่ะก็มันมาจากความรู้สึกตอนนั้นนะคะที่อยากจะถ่ายทอดออกมาสักอย่าง
อาจารย์เขาถามว่าทำไมคุณถึงใช้สีนี้จนเขาจี้เราเรื่องสีมากๆปุ๊บจนเราทนไม่ไหวเราก็เลยบอกเขาไปว่าอาจารย์ครับผมมองไม่เห็นสีครับเขาถามว่าเอ้าคุณตาบอดสีเหรอบอกเฮ้ย แล้วเขาปล่อยคุณมาได้ไงอ่ะเรารู้สึกว่า มันกลายเป็นปมด้อยเลยหลังจากนั้นเนี่ยโอ้ผมหยุดทำงานผมหยุดที่จะทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องสีไปพักหนึ่งเลยอาจารย์อีกท่านหนึ่งเนี่ย เขาชื่อไมเคิลเดวิสคอปอยู่ดีก็กลับมาทำงานศิลปะด้วยคำพูดนี้ของเขาก็คือ ถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จในการทำงานเนี่ย คุณก็ต้องทำงานคนส่วนใหญ่เนี่ยที่รู้จักเนี่ยเขาทราบว่าเราตาบอดสีเนี่ย คำถามต่อมาก็คือถ้าเกิดเลือกได้เนี่ยเลือกที่จะเกิดใหม่หรือว่า มีสายตาใหม่เนี่ยเลือกที่จะมองเห็นสีหรือมองไม่เห็นสีผมก็ตอบเขาไปว่าผมเลือกที่จะเป็นอย่างนี้ดีกว่าเพราะว่ามันเป็นของขวัญวันเกิด ชิ้นแรก แล้วก็เป็นชิ้นที่ดีที่สุดตั้งแต่เราเกิดมา